เพียงกดจุดจุดเดียวก็จะทำให้อาการปวด ของสลักเพชรจม ปวดเอว ปวดสะโพกร้าวลงขาหายไป อย่าปล่อยไว้เนิ่นนาน อาจรักษายาก ก่อนจะไปชมคลิป ฝากกดติดตามบ่าวเขียว อัปเดตแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆ ผู้ที่มีปัญหาปวด สลักเพชรจม สามารถนำความรู้จากคลิปนี้ไปดูแลตัวเองได้ อาการของสลักเพชรจม มีอาการคล้ายกับหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท เพราะเส้นประสาทเป็นเส้นเดียวกัน อาการคือปวดเอว ปวดสะโพกลึกๆ ไม่สามารถกดถึงได้ และก็ร้าวลงขา สาเหตุเกิดจากเส้นเอ็นสะโพกตึงหรืออักเสบ เมื่อมีอาการอย่าปล่อยไว้นานจะรักษายาก สำหรับผู้ที่มีอาการสลักเพชรจมนะครับ นั่งท่านี้ต้องสำรวจด้วยตัวเอง เพราะเราจะคลำไม่ถูกเส้นนะครับ นั่งด้วยท่านี้นะครับ แล้วก็มือล้วงเข้าไปที่ ข้องอนะครับ แล้วก็ล้วงเข้าไปลึกๆ เราจะเห็น เราจะ ล้วงเข้าไปไป จนถึงเส้นเอ็นมันจะมีเส้นเอ็นอยู่5เส้นพอเป็นเส้นนิ้วเท้าของเราจะผ่านมาตรงนี้หมดนะครับ ที่ข้อพับ ด้านหลัง มีจุดที่เดียวเท่านั้นที่จะสามารถที่ล้วงถึงนะครับ ถ้าเรามีอาการ พอเรากดลงไปนะครับ มันจะมีอาการวิ่งนะครับ เส้นเอ็นเส้นนั้นที่มันตึงมันจะมาถึงตรง นะครับ เอวนะครับ แล้วก็ สะโพก ที่มันเจ็บจืดๆที่เดียวกดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นท่านก็เหยียดขาแล้วก็คลึงไปนะครับคลึงไป จนเส้นเอ็นมันอ่อนนะครับ ในกรณีนี้ใช้ครีมหรือ ใช้ยานวดนะที่เป็นครีมทาแล้วก็ ล้วงตรงนี้นะครับล้วงเข้าไปลึกๆเราสามารถดีดเหมือนเป็นเส้นพิน นะครับเป็นเส้นพินดีดเราจะเห็นเลยว่าเส้นไหนมันตึงนะครับแล้วก็กดตรงนั้นอาการที่มันจะหายนะครับกดจนมันหายการที่มันจะหายก็คือ เส้นมันจะคลายตัว ขาหรือเส้นเอ็นเส้นนั้น มันจะร้อนวูบนะครับตั้งแต่เอวไปจนถึง ปลายเท้านะครับ อันนี้ก็คือ ถ้าท่าน ยังล้วง ไม่ให้มัน ร้อนวูบหรือคลายตัวท่านก็จะเจ็บอยู่เหมือนเดิมนะครับ